เธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้
คุณไม่รู้หรอกว่าโลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ไม่ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำจะเล็กหรือใหญ่ ในทุกๆวันที่คุณตื่นมาดื่มเนสกาแฟ และออกไปทำอะไรดีๆ
โลกของคุณ
โลกของคุณ
โลกของคุณ โลกของคุณ โลกของคุณ
โลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน
เพราะแบคทีเรีย จ้องเล่นงานเราอยู่ทุกที่
ต้องครีมอาบน้ำคิริอิคิริอิอ่อนโยนช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้าน
คิริอิคิริอิ
โอ้ยโอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
แหมพ่อสบายจังเลยนะซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า
บ๊ายบายลูกพ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวลเพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อพ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายในสองปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละเก้าบาทสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
มาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่าด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินสองต่อรับก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า ดูแลตัวเองและลูกหลานในบ้านปลายด้วยไทยประกันชีวิต
เสียงคนใช้กานิเย่วิตซีเซรั่มยืนยันว่าดีจริง
วิตามินซีเน้นๆสามสิบเท่าให้หนาดูไส้พุงสุดแค่สามวันจุดดูจางลงเลยเด้อ
บอกลาผิวหมองได้แต่แต่เจ้า ยืนยันแล้วจากคนใช้จริงกานิเย่วิตซีเซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ทุกความรู้สึกเยียวยาได้ด้วยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ยำยำยำด้วยน้ำยำที่เด็ดยำเผ็ดไม่เผ็ดก็แซ่บคักสุดเด็ดด้วยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
แซ่บ
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอเซนส์ Soft Plus ทั้งซักและปรับผ้านุ่มในถุงเดียว ซักง่ายเหมือนใช้มนต์เสกเอเซนส์ Soft Plus
มาแล้วครับพี่น้อง All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย ใหม่หมดหัวจรดท้าย เครื่องใหม่แรงถึง
พึ่งได้
กินน้ำมันนิดเดียว เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Mitsubishi Motors
เช็คผมด่วน เฮ้ย เช็คผมด่วน ชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice three in one สิให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice three in one ใหม่
Fisherman's Friend เป็น
เป็น Inspiration
และยังเป็นความหอม สดชื่นในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
แดด
แก้ด่วน ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา คู่กับเซรั่มลำไยผิวดูเนียนหน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บหน้าหมอง ต้องไว ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา ตามด้วยดีดีครีมกันแดดแตงโม ผิวดู bright หน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บ
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอ
อย่ารอให้เจอกับตัว ยิ่งเร็ว ยิ่งสูญเสียเร็ว โดยโตโยต้าถนนสีขาว